เนี่ยเลิกก็นอนหมายเนาะปิ้นโหลงคอยก็นอน
เออควายไปโน่นนึง ควายเฮาฟาร์ม
แม่ดันควายดำทองควายนอนทอง โอ้ตัดใจไปช่วยเด้
น่าจะตั้งก็รอ
ไรปีไรว่ามาจับเอาได้ที่แหละ
ต้องไปเลี้ยวจะเป็นบ้าน คนเป้าเอวคนบอก
เริ่มดับ รอดแล้วเหรอ นั่งแล้วเห็นของหน้า ว่าตายแล้วพอ
ไปไทยแล้วเฮา
มาหอดครับ
ไปไว้ทอนนะท่านละสิเขาก็เออทอด
เอาเป็ดเอาไก่มาปล่อยอยู่ไห้พี่นะอยู่เฮินมันมีบ่อยู่ละแล้วก็เลี้ยงอยู่เฮินละ บ่นั่นก็เอ็ดเฮินซะละเคาะเป็ดเอามาก็มาเฮ็ดอยู่พี่ เฮ็ดแคมผายพี่เฮินมันมาลีน้ำผาย กะ อันนี้บ้านพม่าว่าอันนั้นออกนะ
ยังมีเห็นข้างนี้
เฮ็ดคักกะดอก
ฮัลโหล
<laughs> วันนี้กะ เคาะเป็ด จำรถเธอน้อยอยู่
ยามหนาวมานอนอุ่นเลยมวย
ลองนอนดิพูมา
เอาไปร่นเฉยๆนะอุ่นชุย
เฮากะสิไปเอามาโบกไปเบิ่งมาโบกก่อนมีบ่นี่ มาโบกยามนี้ยังเป็นอยู่เลย มาโบกไปแล้วอะ มาโบก งั้น บ่ มันบ่วะ มาโบกดอหรือมาโบกงั้นวะ ยังมีอยู่บ่มี ดอกสเป็นอยู่แต่มาโบกจะมีจัก เฮ้ยนี่ ตัวนี้
นี่มันบางแล้วทำไมตัด
ยังเป็นอยู่ได้
แฟนนี่เนาะ
นี่ตัวนี้กะ
หรือไม่ได้ตัด ฮ่าฮ่าลังว่าบ่
มาโบกหมูผัด
โอ้
นี่ตัวนี้กะ
เฮ็ดลักเฮ็ดเล่มเด้อ นั่งแตงโมเด้อ
โกย
นิสัยบ่ดีเจ้านี่ โก้ยมาแกงชื่อ รู้ไหมก็เห็นละหน่อยนึง
ฮะ
มา
โกย
นี่
งามดีนะมาโบกไปเลยนี่นะ
มาบ่มยาว
มาโบกเนี่ยเพื่อเป็นลาเนาะ
บ่มีแม้มันเป็นล่าธรรมดามันอันนี้มันชุ่ม
เออบอลมันชุบนะมันยังเป็นอยู่บ่
มันชุ่มมันยังเป็น
คือว่าแบบมาโบกงันไปเลยนะ
ปลาตัวไปกุยมานะอีโม่ไปเห็นนั่น
ไอ้เพิ่นนะ
มันลักดีเลยสามโบมนี่
นี่
มันลักดีอยู่
นี่
กูผัดโคตรตาลักสิ
เว ตาลัก นี่
ฮ่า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  เอออย่าว่าบีเห็นได้
ตาลัก
กูกำลังจะบอก
โกยพระเจ้าน่ะพี่เห็นผมมานะ
กำลังจะบอกเออผัด
นี่ก็จะเต็มถุง ลายเติบนอมันก็
ส่งนี่น้อย
ถึงน้อยๆ เอามือเว้นก่อน มาเสิร์ฟ
เพราะว่าดีใกล้กัน เห็นแล้วป่ะโม
เห็นปะ
ว่าใกล้ก็เป็ดอยู่ดีเพราะว่าดีจะติดทุก เฮ็ดโชคเช่าอีกว่า
นี่ มาโบกเขาได้หลายเติบเลย
มาวันนี้กัน
มา
ฮับเด้อ
นับไปบ่
ฮับ
เออคือว่านับเด้อ
บ่ฮับไม่เด้อนับ
ปลาแต่หลายขนาด
ไปเอาไก่ไปต้มมาดิต้มมดนี่
ต้มมดเสือกินมดอยู่บ่ดิ เอาเป็ดเอาไก่มาขังไว้นี่
ไม่ได้ตัดออกนี่เนาะ ได้น้ำมันก็ยังตัดจับเงานี่
แม่ต่อยไปไอ้ทางมันว่าแม่
เป็นห้างมัน เอาเพิ่งมานี่ เพิ่ง จอยเพิ่ง ลุกมามันนะเพิ่ง
ขันเตาะในนี้นะอยู่คนนะ
มันมูบีนั้นจะบีข้าม มันมูรุดแล้วมันข้าม
เฮ็ดไก่เลยมีความบ่
เอาขังเว้นก่อนเนาะเพราะมันลืม เอาน้ำเฮาเอาน้ำมัน เป็ดไก่ หั่งก็มีสี่หั่ง ปล่อยไปปล่อยไก่ล่ะ
ปิ้งไก่ก็น่าป่งก็มีได้
ปล่อยแล้วเนาะขังไว้นี่บ่แม่
ข้าวขาวข้าวขาวมันคง
ขังไว้ป่ะครับ
ขังมันลึงเนาะ
ฮะ 10,000
พันกีบ
เอากะสิลงเอาจิลุงไปตึกป่า เอามากินง่ายตะเหินนะเนาะเฮาไม่ได้เอ็ดกินอยู่ไฮได้ ว่าไม่ได้เอาเข้ามาเฮ้ยนี่มาคิดฮะนะป้าได้จนห้าวมาละ มีเพิ่มมาปิดเลย นี่ บ่มาเพิ่นก็ลงไปฮื้อไม้เอาตะพายอยู่เซอร์มองกับ อยู่ตึกจิลุง <laughs> ฮ้อนบ่มา
ชอบน้ำต้ม
ช่างลำตรง
แม้แต่มันเย็นได้มันร้อน เย็นขึ้นนี้เดี๋ยวเขายา
บ่ามาเซอร์มองละเฮากะกลางจีลุงแล้วล่ะ โอ้ยเมื่อย
กำลังดีใจว่ามันถือรูดไปก่อนโอ้โห
มันรุด
ตั้งไม่ได้ไปดาว ถือแล้วบอก
คือแล้วบ่
ถือได้
คือ เฮ้ย ไอ้มาเบิ่งกี่ มันเป็นสกอย
เอาไปซื้อ
แม่มากอง
ความดีใจ
เอ๊ะ คือแล้วบ่พ่อมา
ยัง
โอ้ยแม่ตัวเดียวนะบ่
เขาตัวเดียวแล้วพุ่นไปพุ่นมาอยู่ข้างกี่รักคือไปเลยนี่โอ้
แต่ก้าวเขาเอาตอนนั้นสนดอกเมื่อยเนาะ
พยายามโกนก่อน
เราเบิ่งได้โกน มีมีดอก มีตัวเฮาเลย เมิดเออนะพูดมาถือนะมองพูด ไปแล้วไปแล้ว
แล้วตัวเดียวละป้ามือนะ
<laughs> มีแต่ตัวเดียวนี่บอก เฮ้ยนางนั่นกันนะ หยอดจิลุงนะก่อน ปลาเกสแลบ โกยมีถือ มันเจอได้บัดนี้
ย่อยจิลุง
ปลาเอาได้ปลาละ ตัวเดียว ปลาเกสแลบ แล้วว่าอันเชอร์ยังไม่มีแม่คอยทันได้เอาอันเชอร์มา กี่เบิ้งด้วยปลานะ นี่ นี่ปลานี่ นี่ ปลา ได้อีกแล้วสองตัว ฮะ นี่อีกี้ ที่เพิ่งอีกี้อันป่าอีกี้นะโซ่เลย ห้าวอยู่บ่เด้
เบิดแล้ว
ที่ลุงนี่นะ
เราส่งตัวนี่ละ
มีเห็นดองเลยเนาะ อะไรลองบ้าง <laughs> ลงมาได้แค่สองตัว
คุ้มอยู่บ่
โอ้โห
มีตามเลยเนาะ
มีเธอ
ตามสิโท
อันนั้นเด้เมื่อละบอก
มาละ
มีเห็นดองละ
ไปมาละ
มันยาดองละ แสดงว่าบีมี่ เฮาก็ฮือมองแล้วก็ฮือจิลุงนะ ปลามันหมดละได้ทอสองตัวหนึง อยู่หนองนี่หมดละ เพื่อพ่อมา
พอซื้อมาพ่อยนี่
<laughs> เฮากะอันนั้นแหละ ฮือจุงนี่ก่อน เมื่อเว้น เมื่อกันได้มัน เมื่อเทียงพุ่นละ ปลาก็มาให้กินเถินพุ่นได้เฮานะ เพราะว่าเฮาไม่ได้เอาเข้าไปเลยมาเลยมาปล่อยเป็ดปล่อยไก่ก็มาหากินอยู่นี่ มาให้กินเถิน หาปิดมกพิษ
กูแน่ เนบให้ขึ้นเทิงที
นี่ ปลาก็ได้สองตัวนึงทุกคนเอ้ยหมดละขอเอา
พอละ
มาบบ พอจะขึ้นป้าป่ะพ่อ
เอาพ่อยืนมาเฮ็ดแล้วบ่
มาแล้ว
บอกขึ้นป่าขึ้นป่ายังเอามาโบดมาเห่าอยู่
เดี๋ยว
จึงใส่บีได้พี่เลิกไปแกงเขามาโบดนะ
บ่ต้มมาโบกกับแจ้ว
ไปนี่กัน ไปนี่กันได้หมู
เอาก้อย
เอามาอีกหมูบวบนะ
ได้
บ่แล้วเอามาปั่นก็มาอีก
ปั้นในเพื่อผมมานะผมมาไม่กินเอามาอีกสองหน่วยนี่
ได้
พอ
ยังได้หลายอะไร
ผมมานะผมกินผมมานะ
ไอ้บอน่ะ
ไม่ได้เอาน้ำหมูก็จะได้หลาย
จึงใส่ พ่อมาจึงใส่เพิ่นบีได้กินแล้วเพิ่นต้มมันมาโบดจ้ำแจ่วเบิ่งส่ง
นั่นแม่แล้ว
ของแสบนะตัวนี้นะ
เห็นบ่นำทางพาคอยพาดำๆนะ
เห็นแล้วมีแต่คนเที่ยว
เฮามาฮอดเฮือนละเฮากะสี มาพามาโบบ ฟามาโบบ เอาน้ำก่อนนะ น้ำล้างมาโบบ
เรื่องพามาพูด ถามมาก็พูดจะไม่
เอาไปซีมาซอยมาโบกไปนี่ พามาโบก
เออเดี๋ยวไปนะเป็ดแล้วล่ะ
เป็ดใช่ไหม ไม่ไปน้ำเป็ดเถอะ
นี่น่าจะให้กันบอก
อือหือ เอาไปให้กองตุ้ม
หน้ามึงเอาเข้าไปบ่มาทิพน้อยนะบ่ เออทิพน้อยไป
น้ำ ต้มน้ำแกงป่า ถ้ามาพดแล้วยังเอาปลาลงก็มาโบก ปลาก็ไม่ค่อยโคแล้วล่ะ มาโบกปลากับผ่าแล้วล่ะ
จับเธอดีแหละ
นี่ ลายขนาดรวมมาโบกอะ แล้วคอยปลาลงละ
โบกก่อน มัก
เลย เย็นเด้ เย็นเดียวก็เหอะ
เอาโบกลงกับเบอร์ผัก
เฮ้
ปลาได้พดละ เป็นตะแซ่บเลย
เนี่ยเลิกก็นอนหมายเนาะปิ้นโหลงเคยก็นอน
สุกแล้ว
เฮ้ยลากไปใกล้บ้านนี้ เรื่องเมื่อไรแล้วก็
ปลาบุกมาสีกลาง
กินข้าวเฮ้ย กินกาแฟ
โย่ ไปแม่แป้งละต้องได้กินอาหารดีนั่นแหละ เอาไปกินเล็กนะ ชุดยอดของปลายไม้ละนะ
จังเครื่อง
เอาไปแล้ว
ข้าวมัน มากินบ่อ้นข้าวนะ
คนอีโมงไปแล้วอยู่ที่อีโมง
จางมา
จังขึ้นก็
เอาไปเลยเอามาเจอ
คือมีพ่อไปเลยเนี่ย
ไปได้ปรุง
ได้เนี่ย
มันขาดความโน่นี่
อืม ค่ะแม่โน่
ไปนั่งมาล่ะมันไปคุดไปเลย
มันกระทะ
อืม กระพายกระต้าชูเซม
ก็จะปูก็เค็ม
ที่แค่
เธอไปได้เอ๊ะ
กินได้จะไปลำหลัง
อืม
ไปได้แซ่บ
มันก็คืออยู่บ่เชื่อไปเลย
รสนะคุณมือ
ลองกันยะก้อยไปเลย มีโทษไปถึงเลย
เป็นเล้งกับบิ๊จัก
บัดขาชุดท้ายนี่มันค้ำคอมาโหลดโทษจะเป็นนักโทษโหลด
ไปอีเมดเวโล
อืม มาเลิกกระทังลงมาเลิกกระทังลง
เปลี่ยนไปแล้ว
เนี่ยรถคอยเคยได้15โอน16โอน พออิมเฮดชาวเอ็ดโกนโหลด มันก็ไปดอก กินไปกินมากก็อิ่มคนเฮาเนาะ
น้อยอีกแล้ว น้อยอีดู
ยังว่ากินไปกินมาแล้วยังเยอะอยู่หั่นแหละ